ตอนนี้เรามาอยู่กันตรงที่จอดรถ กำลังรอรถโฟร์วิวจะขึ้นไปที่
โอ้
ดอยหลวง เอ้ย
บ้านสันปะเกียะ
บ้านสันปะเกียะไปที่ลานกลางเต็นท์ของเรา
จุดชมวิวดอยแม่ตะมาน
นี่อ่ะ
ตรงไหนนะ
ดอยแม่ตะมาน
บ้านสันปะเกี๊ยะดอยแม่ตะมานี่รวบรวมของกันจะเช่ารถโฟร์วิวขึ้นไปค่าเช่ารถโฟร์วิวเท่าไหร่โอปอ 2,000 ไปกับ
ไปกลับ
หนึ่งคันนั่งได้7 ถึง 8 คน
โอ้ข้าวกล่องน่ารักมาก
เอา อ๋อ เอาอาหารขึ้นไปได้แล้วก็เราเช่า เตาหมูกระทะ200เตาละ200
ค่าเตาละ200เลยเหรอ
อืม
แพง
จะพกไปไหมตอนแรกจะเอาไว้แล้วแต่
แต่เราก็ไม่พกดูดีของแค่นี้ก็เยอะแล้วแบบเช่าเถอะ
ไม่รู้ดู
เรามาเร็ว
เรามาเร็ว
ฮะ
ใช่ตอนแรกหนูบอกเขา3 โมงเขาก็เลยบอกว่าเออตอนแรกนึกว่าแบบจะมาใกล้ๆ3 โมงแล้วเขาว่าเดี๋ยวเขาบอกคนอ่ะคนขับรถเรามาละน่าจะรอประมาณ15
อ่ะ อ๋อ
นาที
รอ15 นาทีเพราะเรามาก่อนเวลา
มาใช้ระยะเวลาเท่าไหร่
เขาบอกไหมว่าขึ้นไปกี่อันนี้
ไม่ต้องบอกหรอกดูเองได้
อ่ะเช็คเช็คค่ะเช็ค
21 กิโล
21 กิโลโฟวิวนะ
ประมาณ1 ชั่วโมง
โหนั่งโฟวิวไป1 ชั่วโมงว่ะ
เพราะว่ามันไกล
อืม อากาศดีมาก ตรงนู้นคือดอยหลวง
คุ้มไหมคุ้ม
บ้านหลังนี้งามเนาะ
จริงๆถ้ามี
สวย
อันนี้ลานกางเต็นท์แต่เราเช่าเป็นบ้าน โหบ้านหันหน้าหันไปทางดอยตรงนู้นเลย
หนักไหม แต่ถึงพวกกูเนี่ยหนักไหมฮะ
เราไป
เปิดมาอีกทีเต็นท์หลุดปลิวไปนู่นเตาแก๊ส
ไหน ขอดูหน่อย หุยมีกระทะ รีวิวที่พัก เป็นห้า นอนได้ห้าเตียง แล้วก็มีครัว โอ้ยตอนแรกนึกว่าไม่มีครัว มีมีด มีแบบ หม้อช้อนส้อมแก้วอะไรให้พร้อม มีเตาแก๊ส แล้วก็ห้องน้ำ
เรากลับไม่ได้
มันกลางยังไงวะ
ตอนนี้ก็
มันต้องถอดออกมาก่อน
จัดแจง
เดี๋ยวมัดเอา มันกรอบละ
อันนี้เต็นท์ใครโอปอหรือพี่อ้ำ
อันนี้เป็นพี่ได้เนาะ
ยืมได้มา
เดี๋ยวพี่อ้ำ
แล้วใครนอนหรือนอนด้วยกัน
ฉัน
อ๋อ
กลางไง
ดูก่อนพี่อ้ำ
เต็นท์ตอนแรกก็นึกว่าเต็นท์โอปอ
เอาอะไรใส่
เต็นท์พี่อ้ำแล้วโอปอกลาง
ถอด ก่อนมาเตอร์
เอาถอดอันนี้ แล้วใส่ไงมีเชือก มันมีเชือก
ได้ใส่มาให้ครบก่อน
หมอเคยกางเต็นท์เหรอ
ไม่เคยเว้ย
เฮ้ยทำไมรู้อ่ะ
แต่มันร้อยตรงนี้ไม่ได้นี่
ใช่
โอปอต้อง
ต้องร้อยตั้งแต่
นี่
ตรงนี้เออ
อ่ะใส่
เหรอ
ใช่แล้วก็ค่อยๆนั่นมา
อ๋อ บ้านพักตรงนู้นเป็นหลังใหม่ อันนี้เป็นหลังเก่า แล้วหลังที่เราอยู่น่าจะเล็กสุด คืนละ1,000 บาท
อ๋อ จะอยู่ได้กับว่าเต็นท์นี่
แต่ถ้ากางเต็นท์ค่ากางเท่าไหร่นะโอปอ
100 บาท
ค่าใช้พื้นที่
ต่อหนึ่งเต็นท์
พี่อ้ำถือนี่ไหมเดี๋ยวจะไปต่อ
อ๋อค่าใช้พื้นที่
ถืออะไร
แม่พี่อ้ำก็ร้อยเหมือนเมื่อกี้
อันนี้
เอาถุงนอนไปนอนในบ้านไหมคะ
ว่าคืนนี้ถ้าเต็นท์พังก็ได้ไปนอนในบ้าน
เอ้ากางกันไม่เป็นเหรอ
ไม่มันไม่ฟังก์ชันพี่เดียวมันไม่ยืดอ่ะ
เอา
ร้อยแล้วเขาไปใช่ไหม แต่เน็ตดีนะมีเน็ตอ่ะ
มีเน็ตใช่ไหมรอดละ
5G อ่ะ
เหรอ
ใช่เน็ตแรง
ต้องทำไงต่อ
ของเราใส่แล้ว ของปอใส่ยัง
เราต้องเอาขอใส่เหรอ
ใช่ใช่
ฉันก็โง่ตั้งนานทำไม่เป็น
เฮ้ยเป็นรูปเป็นร่างแล้วว่า
บอกแล้วว่าเราอ่ะ
ขอบคุณทุกคนมากที่ช่วย กูกางเองก็ไม่ได้นอนละ
คนอยากนอนแต่ไม่กาง
ไม่เห็นเข้าเลย
ไหน จะได้นอนไหมคืนนี้ เราต้องเป่าอย่างนั้นเหรอ
ไม่รู้เป่าถูกหรือเปล่า
เป่าดิ โอ้จะปองก่อนนี่
ไม่เป่าได้ไหมกูจะนอนอย่างนี้แหละ
จะปองก่อนนี่คืนนี่
เป่ายังไงก่อนได้บอกว่าใช้ปากเป่า
อ่ะจัดไปค่ะพลังปากพี่อ้ำ
เอาไม้ออกไปก่อน
กว่าจะเต็ม
ไม่เห็นว่าลมมันเข้าเลยอ่ะ ฉันทำผิดแน่เลยว่ะ ต้องเปิดฝาไหม
มันมีตัวล็อกลมอยู่เธอต้องบีบจากตรงนั้น
ล็อกไหนวะ
เป่า5 โมง <laughs> ได้นอน4 ทุ่ม
ไม่ได้นอนถึงไม่อยากเป่าแล้วไง นอนแม่งเงี้ยแหละ
มันเข้าไหม
พองขึ้นมาเลยเนี่ย
ห้ามเป่าก่อน
ไม่เป่า นอนได้ เนี่ย
ทดลองขาเธอยาวเธอลองนอนราบไปดิ เธอนอนผิดฝั่งปะ
มันใช่ว่ามันเท่ากันด้าน
เหรอเออนอนตะแคงนะยานอนตะแคงผีไม่หลอกจ้ะ
พอละ
อืม
ไม่เป่าไม่เป่าแม่ง
อ่ะอาเมนนอน
ไม่นอนไปข้างนอก
หมอนมีไหม
ไม่มีเดี๋ยวหนุนกระเป๋า
เออ จำลองดิจำลองการนอน
ก็ถ้าจะนอนใช่ไหม
จำลอง
ก็จะนอนแบบนี้
เออ
ข้าหนาว
เต็นท์ของโอปอ
เหมือนบังคับว่านอนแค่คนเดียวพอ
สองคนได้
เอาเหรอ
พี่ไม่เป่าพี่ไม่เป่าแล้วนะพี่นอนแม่งเงี้ย
พี่เป่าไม่เป็น
ไม่เป็น
มันต้องเป่าเยอะ
ไม่เป่าแล้วเหนื่อย ถ่ายรูปดีกว่า
แบงค์จะต้องเป่าแล้วมั้ง เป่าได้ไหมคราวที่แล้ว
เป็นยังไง
กี่องศาพี่เดียว
ตอนนี้ให้ทาย เราว่า20
21
23
เย็นเย็น
23 องศาในเวลาบ่าย 3:40
มันเข้าอยู่เข้าแต่ว่า
ล่าสุดไปขอความช่วยเหลือในการเป่าเตียง
มาเดี๋ยวช่วยกันก็ได้พี่แบงค์เป่าเดี๋ยวเราเป่าต่อ
ถ้ามันพองมันจะดีกว่าเหรอ
มาเดี๋ยวนะจะช่วย
เพื่อให้พี่อ้ำได้มีที่นอนคืนนี้
เอาให้เสร็จเลยพี่เดียว ขอบคุณมาก
เนี่ย
พองแล้ว
เดี๋ยวเราจะเดินตรงไปทางนี้ เพื่อที่จะไปดูพระอาทิตย์ตกที่มันอยู่ฝั่งนู้น มีดอกคริสต์มาสแล้ว
ว่าช่วงล่างแม่ง
ไปประมาณ 200 เมตร
ไม่เอาอะสงสารรถ
ไม่ไกลมากพระอาทิตย์ก็เริ่มตกแล้ว
ยอมใจคนขับ
โหแล้วมอไซค์ตอนแรกถ้าจะเอามอไซค์กันมา
โอ้ยแต่เขาบอกว่าถ้า เอามอไซค์ขึ้นมาได้ รถมอไซค์ดีที่สุด
อืม
จูงไม่ต้องกลับเพิ่ม
ยิ่งมอไซค์วิบากก็คือง่ายเลยแต่ถ้าเป็นรถเก๋งอ่ะไม่แนะนำสงสารรถ
ใช่ใช่ งั้นไปดูเลยไหมไปจองรถเลยไหม
แต่ว่าสบายสุดก็เนี่ยแหละเช่าโฟร์วีลมากับเขา
สบายสิพวกนั่งหน้า
<laughs>
นั่งหลังกูนึกว่านั่งเกาะไปเกาะหลีเป๊ะไอ้เหี้ยโยกที่หาย
โอ้ย
ป่าเป็นดอย
สนุกไหมนั่งหลัง
เหมือนนั่งเรือเนาะพี่อ้ำมันจะโยกแบบ
อืม
แต่ลมมันเย็น
อืม
หนาวสัตว์
เออใช่ ที่นี่อุณหภูมิมันไม่ต่ำมาก แต่ว่าพอมันมีลม เลยหนาว
ไม่ต่ำมากนะสการนอนแข็งเนี่ยเป็น
นี่ ทางเดินไป สวยมาก เนี่ยบ้านหลังนี้เหมือนวิวเมืองนอก
กำหมีออกมา มีหมี สวยเทเลทับบี้มาก
เออ <laughs>